Garmin Fenix สาม HR นะครับ เครื่องนี้อาการที่ส่งมาก็คือเปิดเครื่องไม่ติดนะครับ แล้วก็ชาร์จไฟขึ้นสถานะเต็มร้อยนะครับ พอเครื่องติดแล้วก็ดับนะครับ สาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ ก็ตรงนี้เปิดออกมานะครับ อยู่ข้างในทั้งหมดนะครับ น้ำเข้านะครับภายในตัวเครื่องนะครับ ส่งผลให้ชิประบบไฟนะครับ แล้วก็สวิตช์นะฮะเกิดอาการช็อตนะครับ ก็ตรงนี้อยู่ข้างในทั้งหมดไม่เปิดออกมาทดลองซ่อมก็ไม่รู้นะครับ ก็ตรงนี้แบตเตอรี่ก็ยังโอเคอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวทางร้านร็อคลีไบค์ดำเนินการเปลี่ยนชิประบบไฟ แล้วก็ล้างทำความสะอาดทั้งหมดนะครับ ภายในตัวเครื่องนะครับ ก็จะกลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับ สาเหตุอะไรนะครับ O-ring ตรงนี้นะครับ เสื่อมอายุการใช้งานนะครับ หดต่ำกว่าปกตินะครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ของเครื่องที่ผ่านการผลิตมามากกว่า แปด ปีนะครับ ก็ตรงนี้ใช้งานมาตั้งแต่ปีปีอะไรนะครับ ดูได้จากแบตเตอรี่นะครับ ก็ตั้งแต่ปี สิบหก นะครับ ก็ สิบหก ก็ตอนนี้ ยี่สิบสอง นะครับ ก็ใช้งานมาหกปีแล้วนะครับ ก็ตรงนี้ก็เสื่อมอายุการใช้งานเป็นเรื่องปกติ ก็หลังจากซ่อมแซมไปนะครับ ก็แนะนำว่าไม่ควรใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำอีก เนื่องจากว่าน้ำเข้าภายในตัวเครื่องได้แล้วนะครับ ก็ตรงนี้ซีล O-ring ไม่มีเปลี่ยนนะครับ ไม่เคย Garmin ไม่เคยทำ part อะไรมาเปลี่ยนนะครับ ก็ตรงนี้กันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นลุยฝนได้แน่นอนนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณมากครับ